สวัสดีครับผมครับวันนี้พบกันกับ วันนี้พบกันกับ บ่าวไก่ครับผม ครับวันนี้อาจจะสงสัยนะครับว่าเป็นเพราะว่าต้องใส่ชุดแบบนี้ นะครับผมนี่มีอุปกรณ์พร้อม วันนี้ครับผม วันนี้บ่าวไก่จะพาไปงมหอยครับผม นะครับผม เฮ้ยเฮ้ย งัว ฮ่ามึง มึงก็เป็นตาย้านแท้ เมีย งัวก็เป็นตาย้านแท้ ฮะ พี่น้องงัว เนี่ย งัว แต่ย่างเบียนแต่ย่างเบียน ย่างเบียนย่างเบียน จะอยู่ใส่ ยังแล้วยังแล้วยังแล้ว ยังแล้วยังแล้ว ยังแล้ว มันยังรบกวนผม เอานี่คือเป็นของวะ คนขาไหมนะผม มันง่วงง่วงง่วง คนขาไปนี่ หัวตัวนี้นะมันสีส้น โอ้ โห เลิกเตือพี่น้อง มีบ่ เท่าไหร่ เอาเขาตึงไงนี่บ่ ที่แม่นั่นนี่ปลาบ่มึงไรเขาเขาดักไว้นี่ เพิ่งปล่อยนี่บ่ ไม่ใช่ลงผล ลงยาไปนี่นี่ นางใส่แล้วไปงวดตัวน่ะ โอ้เหงื่อ
หน่อยได้ยาวด้วย
ฮะ
หน่อยแห้งยาวด้วย
เหงื่อไปไปนี่วะ จะพยาตัวได้มาเนี่ยใส่กระไรแล้วกระมังเอาเทกระปอมออกจากกระมัง ใช่นะ งมงมตั้งผุนบ่ อุ้ยจะเหยียบน้ำเดี๋ยววะ เสียบแบบเงา มีตัวนี้ มีอยู่วะ มีอยู่วะโอ้ย มีพอได้เรียมอยู่ ขอตัวไปก้มก่อนครับผม
ก็มันตอนนี้ก็ งมหอยมาได้ สักพักละประมาณ ยี่สิบนาทีได้นะอืม อ่านี่เราก็อยู่นานอยู่นะอืม อืม ประมาณ เรางมหอยได้ประมาณยี่สิบนาทีแล้ว อืมตอนนี้น้ำก็ลึกพอสมควรนะนี่แหละยืนแล้วนะ โอ้โห ฟ้าห้องพี่น้อง โอ้ โอ้โหแม่มึง ไปไหนกันพี่น้อง ไปไหนกัน ลุกลุกน้ำลุกน้ำลุก น้ำลุกตอนนี้โกกระมัง โอ้ขามาถึงอ่ะ สักกระโดดดีกว่า โอ้ โอ้ ตอนนี้ก็ อยู่ที่ฝั่ง แล้วนะ สองน้ำก็ลึก สองน้ำก็ลึกนะ แล้วนี่ก็ถึงฝั่งละ โอ้ยเหนื่อย ตรงนี้ก็ หอยก็ได้เท่านี้ ตกงมมา ยี่สิบกว่านาทีได้นะ เราก็จะงมต่อไปนะครับผม เออเออ โอ้ยเหยียบหนาม โอ้ย โอ้ น้ำลึกนะ อืม อึดอึด งมงมอยู่เสาผม อืม งมมือเดียว อีกมือหนึ่ง จับกล้องอยู่ นะ ได้ส่งก่อน ได้ส่งก่อนนะครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวอุ้มต่อทอตัวนี้นะ ว่ามันจะมีกี่กี่หน่วย นะ ได้ พร้อมป่ะ โอ้เราไม่ไหว ถอดหมวกดีกว่า
โอ้ ถอดออกเลย ไม่ไหวไม่ไหว หายใจไม่ออก นะครับผม เอาเลย แล้วก็จะงมไปเอาใหม่เอาใหม่ หน่วยเล็กเอาทิ้ง ตัวนี้ก็บักบุ้งนะ ตอนนี้ผมก็อยู่อยู่หัวอยู่ห้วย อยู่ห้วยอยู่หนอง นะครับผม งมหอย ดูสิงมตรงนี้นี่ นะครับผม เออ บักบุ้งเป็นแซบขนาด ครับผม เออ โอ้ฝาห้องพี่น้อง ฝาห้อง เยสฝาห้อง กบป่ะ <laughs> น้ำน้ำ <laughs> จะกบมั้งเนาะสร้างแม่เถอะ อุ้ยพูดไม่พอว่าซาน ตอนนี้ก็อือหือใหญ่ยะใหญ่อยู่นะ ตอนนี้แม่ก็อยู่ ข้างหลัง แม่ก็จะตามมาทีหลังอะ ข้างหลังนู้น เรามางุมรัดแม่ โอ้ยน้ำลึกพอสมควร เออโอ้ยโต โอ้ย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  โอ้ปลาปลา เดี๋ยวผมขอมุด ดูหอยก่อน ได้ ห้าหน่วย เฮ้ยจันจัน จันลันจันลัน พี่น้องจันลันจันลันจันนักปลา บ่บ่ไม่ของเขา เฮ้ยนี่อย่าสินิสัยบ่ดี <laughs> แล้วผมก็สิถ่ายเป็นระยะระยะให้เบิ่งนะครับเนาะตอนนี้ผมขออนุญาตงมก่อนครับผมในประมาณสักสามสิบสี่สิบนาทีแล้วเรามาบอกกันไปครับผม โอ้ยเย็ด โว้มาเห็นก็ขึ้นขึ้นขึ้น อะ อยู่หน้าบ้านนี่ ฝนตก บ่ได้บ่ให้สับ คิดไหมดู มา ฮะ ฝนตก โอ้ยหนาว ไอ้นึกว่าห่วย เมียนี่ อาจจะมือสั่นไหม
โอ้มีไปขั้นน้อยหนึงนี่
ฟังเรื่องสั่น
ตามไปบุญกัน
เฮ้
ข้าวเดียว ต้นน้อยหนึงน้อย
ฝนตก โอ้ มือจะสั่น ค่อยได้สั่น ขึ้นแล้วฝนตก เจอกันที่บ้านครับผม เฮ้ยอะไรพี่น้อง ฝนตกฝนตก ฝนตกฝนตก
ก็รักแต่ก็รักถึงคน
แม่แก่เอ้ยล้างที่ไหน ฝนตก ไอ้น้อยเดียวนะหมวย
ตายเลยลูกกูท่านหนาหันหลังอยู่
ฝน ครับ คลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ครับผม ตอนนี้หนาวครับผม อย่าลืมส่องบ่าวกายนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ ซับสไครต์ ให้บ่าวกายนะครับผม คลิปนี้ก็ไปก่อนครับ บ๊ายบาย